สวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้ช่างแตกเอาวิธีการเปลี่ยนใบมีดล่างจักรพงษ์หัวเขียวมาฝากนะครับถ้าเราเจียนไม่ขาดแบบนี้นะครับวิธีเปลี่ยนใบมีดล่างก็คืออันดับแรกเลยนะครับเราก็ใช้นิ้วของเรากดสปริงใบมีดบนไปฝั่งขวานะครับแล้วก็ใช้ไขควงปากเล็กแทงไว้เพื่อที่จะให้ใบมีดสองใบอิสระต่อกันนะครับเวลาเราดึงเราจะได้ดึงออกง่ายนะครับเราใช้มือขันไม่ออกเราก็ใช้คีมนะครับ ขันออกนะครับ หมุนนะครับหมุนตัวล็อกใบมีดเนี่ยขันออกนะครับหรือไม่ถ้าเผื่อไม่ออกเราก็ใช้ไขควงถ้าใครไม่มีไขควงก็ใช้คีมนะครับแล้วแต่ความสะดวกเสร็จแล้วดึงใบมีดออกเลยง่ายๆนะครับ พอดึงใบมีดออกเสร็จแล้วเนี่ยเราได้ใบมีดใหม่มาเราเวลาเราใส่เราต้องเอาสันคมของตัวใบมีดที่เป็นฝั่งแหลมเนี่ยหันเข้าไปข้างในตัวจักรนะครับเพื่อนๆเนาะแทงเข้าไปเสร็จแล้วข้อควรระวังหรือว่าข้อควรที่เราจะปฏิบัติก็คือให้คมของใบมีดนะครับอยู่ระนาบกับแป้นนะครับเสร็จแล้วล็อกใบมีดเลยนะเพื่อนๆเนาะพอล็อกเสร็จแล้วเนี่ยเราก็มาลองเจียนดูนะครับ ก่อนอื่นก็ต้องเอาใบมีดบนเพื่อที่จะเอาให้มันมาชิดกันก่อนนะครับเสร็จแล้วมาลองเจียนดูแล้วกันเอาไขควงออกจากสปริงนั่นเองเอามาลองเจียนดูเห็นไหมครับเพื่อนๆคมกริบเลยนะครับลองดู